รอคอยเธอมาแสนนาน
เจ้านาง เจ้านาง เจ้านางน้อยเจ้า เจ้านาง เจ้านาง รีบเถอะเจ้าท่านชายใหญ่จะเสด็จเจ้านางยังไม่ได้แต่งตัว
ท่านชายใหญ่เหรอ
แดดร้อนจัด เจ้านางหลับไปได้อย่างไรเจ้า หรือว่าเจ้านางเป็นลม
เธอชื่ออะไรนะ
นั่นไง เจ้านางน้อยโดนแดดเผาจนสมองเสียจำชื่อคำหอมบ่ได้
อ๋อคำหอมจำได้แล้วจ้ะ ต้องรีบไปแต่งตัวต้อนรับท่านชายใหญ่ใช่ไหม ไปสิ
เจ้านางทางนี้เจ้า
จ้าใช่ใช่ เมื่อก่อนเราคงต้องแต่งตัวแบบนี้สินะ
ว่าอะไรนะเจ้า
เปล่าจ้า
ท่านชายเสด็จแล้วเจ้า
นี่เราจะได้เจอท่านชายแล้วสิเนี่ย ท่านชาย คุณ
เจ้านางเจ้า ท่านชายยังไม่ได้เป็นเจ้าคุณเจ้า
คุณ คือ
มีอะไรหรือมานแก้ว
เปล่าค่ะ เพคะ
มาสิ ไปปลูกต้นจำปาลาวกัน เธอบอกว่าจะให้ต้นจำปาลาวต้นนี้ เป็นต้นไม้แทนความรักของเราสองคน ใช่ไหมม่านแก้ว
เพคะ
เธอพูดอีกครั้งได้ไหม ฉันอยากให้เธอ พูดต่อหน้าต้นไม้ของเรา
ต้นจำปาลาว
มองตาฉันด้วยสิ
ต้นจำปาลาวต้นนี้ จะเป็นต้นไม้ที่แทนความรักของเราสองคน
ขอให้ต้นจำปาลาวต้นนี้ ยั่งยืนเหมือนความรักของเรา
คุณคือ
ใช่แล้ว ราชาวดี ฉันคือรังสิธร ผู้ชายที่เธอเคยรัก และตัดสินใจจะร่วมชีวิตด้วย
คุณ ท่าน กลับมาเกิดใหม่เหมือนฉันใช่ไหม
เวลานี้ ฉันเป็นเพียงภาพที่เธอเห็น แต่จับต้องไม่ได้
อภัยให้หม่อมฉันด้วยเถอะเพคะ ที่จำท่านชายไม่ได้ตั้งแต่แรก
ไม่เป็นไรหรอกราชาวดี เธอเพียงยังจำเรื่องราวทั้งหมดของม่านแก้วไม่ได้เท่านั้นเอง
แล้วทำไมท่าน ทำไม ท่านทรง
ฉันอยู่กับเธอเสมอ ถึงแม้ฉันจะไม่มีกายเนื้อใช่มนุษย์ แต่ฉันจะคอยอยู่ข้างๆเธอ อยู่กับเธอตลอดไป
หม่อมฉัน
สวรรค์ไม่ได้ให้พรมนุษย์สมหวังในทุกเรื่อง แต่ก็ไม่ได้ให้มนุษย์ ผิดหวังในทุกเรื่องเช่นกัน หากเรายังคงมีพลังใจ ตั้งจิตมั่น สักวัน เราคงสมหวัง
หม่อมฉันจะคอยวันนั้น หม่อมฉันจะคอย ไม่ว่าจะอีกกี่ชาติภพ หม่อมฉันก็จะคอยไหมคะ
ฉันก็เช่นกัน
ราชาวดี ราชาวดี เธอเป็นอะไร เธอร้องไห้ทำไม
ดิฉันมีเรื่องส่วนตัวค่ะ คุณชายไปทำธุระของคุณชายเถอะค่ะ
ที่ฉันเป็นห่วงเธอ ทำไมเธอต้องมาอยู่ที่นี่คนเดียว
ดิฉันอยู่ที่นี่คนเดียวได้ค่ะ
ถ้าอย่างนั้น ฉันก็ต้องขอโทษด้วย ที่ฉันเสียมารยาท
ดิฉันขอโทษ ที่หงุดหงิดเกินไป
ไม่เป็นไรราชาวดี นี่เย็นมากแล้ว ฉันว่าเธอน่าจะกลับโรงเรียนได้แล้วนะ ฉันไปส่ง
ไม่เป็นไรค่ะ ดิฉันกลับได้
นี่เย็นมากแล้วนะราชาวดี และสวนนี่ก็รกมากด้วย คืออยู่ต่อ เราจะไม่ปลอดภัยเอา ให้ฉันไปส่งเลยนะ
ค่ะ
ฉันจะรอเธออยู่ที่นี่เสมอนะ
ฉันไม่อยากรู้ว่าที่ตำหนักนี้ มีสวนลั่นทมด้วย
จำปาลาวค่ะ
จำปาลาว เขาไม่ได้ยมปลูกในบ้านไม่ใช่เหรอ ราชาวดี
รอคอยเธอมาแสนนาน ฉันปองเธอผู้เดียว
ชาย
ฮะหม่อมแม่
ไปไหนมาลูกกลับมาสักค่ำเชียว
ชายพาสถาปนิกไปดูที่ตำหนักริมน้ำมาครับ
ที่ชายรู้ไหมหญิงหวันน่ะเขามารอเก้อแล้วเก้ออีก
หม่อมแม่มาทางนี้ครับ
มีอะไรเหรอลูก
ชายไปที่ตำหนักริมน้ำ แล้วชายก็เจอห้องใต้หลังคา ชายเดินเข้าไปดูแล้วเจอภาพวาดของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ แต่ว่า
พี่ชาย พี่ชายไปไหนมาคะ ดูสิหญิงนึกว่าคืนนี้จะพลาดงานท่านทูตอังกฤษซะแล้ว
อ๋อ ตายจริง พี่ลืมขอโทษนะ
งั้นก็รีบไปอาบน้ำแต่งตัวสิคะ กรุณารีบๆหน่อยค่ะ หญิงไม่อยากจะไปถึงงานช้ากว่ากำหนด
ไปครับ เดี๋ยวคุยกันนะครับ ครับ คนเยอะแยะไปหมดเลยนะ
จิรายุทธ
เฮ้ยท่านอาจารย์
สาวสวยมากคนนี้คือ
คนนี้หม่อมราชวงศ์สวรรยา เป็นคู่หมั้นของผมเองครับ และนี่ท่านศาสตราจารย์วิลเลียมสัน ท่านเป็นอาจารย์ของพี่ที่อังกฤษ และตอนนี้เนี่ยท่านก็เป็นแขกทางวิชาการของรัฐบาลไทยอยู่ในฐานะราชบัณฑิตของอังกฤษ
ยินดีที่ได้รู้จัก
เช่นกันค่ะท่านศาสตราจารย์ ท่านพูดภาษาไทยเก่งนะคะ
ขอบคุณมาก รู้ว่านักศึกษาคนนี้ดี
เขามาคู่มั่นนะคุณ
ก็ไม่แปลกนี่งานสังคมนะ
แต่คุณมองเพื่อนฉันมันอยากจะกินอย่างนั้นแหละ
พี่ชายคะท่านทูตเปิดฟอร์แล้วค่ะเราไปเต้นรำกันเถอะ
เอ้ย หญิงจ๊ะ หญิงก็รู้ว่าพี่ ไม่ค่อยถนัด
น่าเบื่อที่สุดเลย
นี่ไม่งอแงสิจ๊ะ
ขอโทษนะครับคุณชายจิรายุทธ ผมไกลศรีครับ
อ๋อ หลานของท่านนายกใช่ไหมครับ สวัสดีครับ
ผมขอได้รับเกียรติเต้นรำกับคุณหญิงสวรรยาสักเพลงนะครับ
คือ
ยินดีค่ะ หญิงฝากด้วยนะคะ ผู้หญิงคนนั้นใครกันคะ
หลานสาวท่านรัฐมนตรีนะครับ
ขอโทษนะคะหญิงไม่เต้นละ
หญิงหวัน ไปงานแทนที่จะสนุก กลับโมโหโกรธาอะไรมาอีกแล้วลูก
ก็พี่ชายยุทธสิคะไปงานแทนที่จะพลีสหญิงเอาแต่คุยกับตาแก่นักโบราณคดีอะไรนั่นน่ะ ไม่เต้นรำไม่เข้าพวกอะไรทั้งนั้นใครจะไปทนไหวคะ
ก็ชายยุทธเขาเป็นนักวิชาการเขาก็เป็นอย่างนั้นแหละลูก
แต่หญิงเบื่อเพคะ เรื่อยเฉยเอาแต่ตัวเองสบายเรื่องงานแต่งก็ไม่สนใจดูฤกษ์ยาม เรือนหอก็ไม่คิดจะสร้างกลับแต่ไปซ่อมตำหนักร้างผีสิงอะไรนั่นเป็นเรือนหอหญิงบอกก่อนนะเพคะถ้าพี่ชายไม่สร้างเรือนหอใหม่หญิงไม่แต่งงานเด็ดขาด เบื่อโอ๊ยเบื่อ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 